สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่274นะครับนี่ครับ274นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200 บาทนะครับ274นะครับนะครับ274นะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ การละ200 บาทนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับสมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ นี่นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ สภาพสวยนะครับ ต่อไปนะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข2ครับนี่นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข3ครับนี่นะครับ ที่นี่มีคราบ ฝุ่นคราบหิ้งนะครับหมายเลข3นะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะเป็นชินราชใบเสมานะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ชินราชใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เทศนะครับ ปี16นะครับรุ่นแรกนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวครับหมายเลข6นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข7ครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับนี่ครับสวยคมหน้าตาติดชัดนะครับ หมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หมายเลข8นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นนางพญานะครับ นางพญากุลงทอนะครับ หมายเลข9นะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นนางพญา กุลงทอนะครับ หมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับ เป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จหลังรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งระยองนะครับเนี่ย หมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับ เนื้อทองผสมเก่านะครับ วัดหน้าต่างนอกครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นเหรียญหล่อพระประจำวันนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับ มีรอยประกบนะครับ ด้านข้างนะครับ เหรียญหล่อพระประจำวันนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ เนื้ออก อมเขียวเลยครับนี่ครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นั่งบัวนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ13นะครับ เหรียญหล่อนั่งบัวนะครับ มีแต่งตะไบนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ14นะครับ เป็น พระลีลานะครับ เม็ดขนุนนะครับ ลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลข14นะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เป็นคล้ายๆว่านยาครับ หมายเลข15นะครับ หมายเลข16ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ คุกลักนะครับ หมายเลข16นะครับเนี่ยครับ สภาพใช้นะครับ17นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับกุวังหน้านะครับ มีฝังพลอยนะครับ18นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ ปิดทองนะครับ หลังตะแกรงนะครับ ปิดตาเนื้อผงหลังตะแกรงเก่าๆนะครับหมายเลข18ครับเนี่ยแห้งๆเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข19นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ แต่งตะไบนะครับขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยนะครับหมายเลข19นะครับ หมายเลข20นะครับเป็นอินนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นเครื่องรางด้านเมตตานะครับนี่ครับ นี่เป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นเครื่องรางทางภาคเหนือนะครับเนี่ย อินนะครับเป็นเครื่องรางด้านเมตตานะครับ เป็นรูปผู้หญิงผู้ชายกอดกันนะครับเนี่ย โลหะเก่านะครับ21ครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ออกวัดพังเทียนะครับนี่ครับ ตัวหนังสือนะครับคมนะครับเป็นแท่งเนี่ยนะครับ22ครับเป็นปิดตาหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนะครับนี่ครับ เก่านะเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ หลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนะครับ โลหะเก่านะครับ นี่ครับมีรอยตัดช่อนะครับ เนื้อหาเก่าๆย่นๆนะครับเป็นรอย หล่อโบราณนะครับ23นะครับ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับวัดทุ่งคอกนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกหมายเลข23นะครับ หมายเลข24นะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ พ่อปานเนื้อดินนะครับ มีอุดผงด้านบนนะครับ25นะครับเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนกุมารทองนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ26นะครับเป็นพระปืมนะครับพระปืมเนื้อดินนะครับ หมายเลข27นะครับเป็น พระครูสอนนะครับ พระชัยพระครูสอนนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ มียาขัด ลำซอกนะครับเนี่ยครับ พระครูสอนนะครับวัดมักกะสันนะครับ28นะครับเป็นนางพญานะครับ พญาเก่านะครับเนื้อสีขาว28นะครับ29นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อคูณครับเนี่ย วัดบ้านไร่นะครับปี37นะครับเสาห้า ปี37นะครับเนี่ยครับพร้อมกล่องเลยนะครับกล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับเนี่ยครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อคูณนะครับปี37นะครับนี่นะครับ หมายเลข30นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับเนี่ย มีหมายเลขนะครับเหรียญหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วพร้อมซองเลยนะครับ ปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับพร้อมซองนะครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับเนี่ยครับ ปี50นะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อครับ 0849037676 ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปที่กันนะครับสวัสดีครับ